สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นม.1 ทุกคน มาพบกันในวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 แหล่งอารยธรรมในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หลังจากที่เรียนจบหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 ที่ 5 ไปแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้คุณครูก็มีคลิปมาให้นักเรียนดูค่ะ แล้วก็จะมี สั่งงานด้วยนะคะ ในคลิปให้นักเรียนทำ การบ้านตามที่คุณครูในคลิปสั่งนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะคะ วันนี้ครูไอซ์นะคะ จะให้ดูวิดีโอหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 ในหัวข้อแหล่งอารยธรรมในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ก่อนนักเรียนจะสรุปนะคะ อันดับแรกให้นักเรียนเขียนวันที่ลงสมุดนะคะ 1 วันที่ แล้ว 2 กลางกระดาษให้เขียนว่า สรุปหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 เรื่องแหล่งอารยธรรมในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ หลังจากที่นักเรียนดูวิดีโอจบแล้ว นักเรียนค่อยมาสรุปใส่สมุดนะคะ 2 หน้านะคะ หรือใครที่ไม่มีสมุดสามารถใส่กระดาษ แต่ต้องทำงานให้เรียบร้อยนะคะ ไปดูวิดีโอกันเลย แหล่งอารยธรรมในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เรามาดูความหมายของอารยธรรมนะคะ อารยธรรมหมายถึงความเจริญของมนุษยชาติ มีพัฒนาการทางด้านต่างๆ ทางด้านการผลิตอาหาร การอยู่รวมกันเป็นชุมชนเมือง มีการจัดระเบียบการปกครอง มีผู้ประกอบอาชีพ ตามความชำนาญ และมีการขีดเขียนบันทึก หรือมีตัวหนังสือใช้นะคะ อารยธรรมเป็นผลรวมของความเจริญทางวัฒนธรรม ซึ่งเป็นความเจริญในด้านใดด้านหนึ่งค่ะ ที่ตั้งและความสำคัญของแหล่งอารยธรรมนะคะ มีดังนี้ 1. แหล่งโบราณคดีถ้ำหลังโรงเรียน 2. แหล่งวัฒนธรรมดองซอน 3. แหล่งวัฒนธรรมบ้านเชียง แหล่งวัฒนธรรมยะลังนะคะ แต่ละ ความสำคัญนะคะ เขาก็ จะมีอยู่ จะมีบอกอยู่นะคะ ซึ่งอย่างแหล่งโบราณคดีถ้ำหลังโรงเรียนก็จะอยู่อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะคะ แหล่งวัฒนธรรมดองซอนอยู่ที่ปากแม่น้ำแดง หรือเวียดนามตอนเหนือนะคะ มีอายุทำด้วยสำริดเนี่ย อายุประมาณ 2,500 ปีล่วงมาแล้ว ส่วนแหล่งวัฒนธรรมบ้านเชียง อยู่อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะคะ จะมีความเจริญทางวัฒนธรรม สูงมาตั้งแต่โบราณ และสุดท้ายแหล่งวัฒนธรรมยะรังนะคะ อยู่ใกล้บริเวณแม่น้ำปัตตานี อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี เป็นเมืองโบราณขนาดใหญ่ที่เคยเป็นเมืองท่าค้าขายระหว่างอินเดียกับจีนนั่นเองค่ะ เรามาดูความหมายและคุณค่าของแหล่งมรดกโลกกันนะคะ แหล่งมรดกทางวัฒนธรรมและธรรมชาติในโลก มีคุณค่าสูงยิ่งต่อมนุษย์นะคะ ซึ่งมรดกโลกแบ่งเป็น 3 ประเภท 1. มรดกทางวัฒนธรรม 2. มรดกทางธรรมชาติ 3. มรดกแบบผสมระหว่างวัฒนธรรมกับธรรมชาตินะคะ ซึ่งการรับรองและคุ้มครองมรดกโลกเนี่ยเป็นไปตามอนุสัญญาว่าด้วยการคุ้มครองมรดกโลกนะคะ ทางวัฒนธรรมและธรรมชาติ เมื่อคศ 1972 หรือว่าพศ 2515 นั่นเองค่ะ ซึ่งได้รับการรับรองโดยองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือเราเรียกย่อๆกันว่ายูเนสโกนั่นเองค่ะสำหรับการขึ้นทะเบียนนะคะ ลักษณะสำคัญของมรดกโลกทางวัฒนธรรมนะคะ จะต้องมีคุณค่าสูงโดดเด่นทางวัฒนธรรม มีแหล่งมรดกโลกทั้งหมดโทษนะคะ 1,031 แห่ง อยู่ใน 163 ประเทศทั่วโลกนะคะ แบ่งเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม 802 แห่ง ทางธรรมชาติ 197 แห่ง และที่เป็นแหล่งผสมอยู่ 32 แห่ง สำหรับในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ มีแหล่งมรดกโลกรวมทั้งหมด 37 แห่ง เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม 23 แห่ง ทางธรรมชาติ 13 แห่ง และแบบผสม 1 แห่งนะคะ ซึ่งลักษณะสำคัญของมรดกโลกทางวัฒนธรรมนะคะ จะแบ่งเป็น 3 ลักษณะ 1. อนุสาวรีย์ 2. กลุ่มอาคาร 3. แหล่งต่างๆนะคะ อนุสาวรีย์เราจะเป็นเกี่ยวกับงานสถาปัตยกรรม หรือว่างานจิตรกรรมประติมากรรมนะคะ กลุ่มอาคารก็คือสร้างติดต่อกันหรือแยกจากกันที่มีคุณค่าระดับสากลสูงยิ่ง ส่วนแหล่งต่างๆ ก็จะเป็นผลงานทั้งหลายของมนุษย์นะคะ หรือผลงานทางธรรมชาติ รวมกับผลงานของมนุษย์แหล่งโบราณคดีที่มีคุณค่าระดับสากลสูงยิ่งค่ะ ค่ะ คุณค่าของมรดกโลกนะคะ 1 เลยทำให้เกิดความชื่นชม หรือสำนึกในมรดกที่บรรพบุรุษสร้างไว้นะคะ 2. เป็นแหล่งเรียนรู้ทั้งรูปแบบก่อสร้าง รูปแบบศิลปะ การดำเนินชีวิต 3. กระตุ้นให้เกิดสำนึกในการอนุรักษ์แหล่งอื่นๆ ให้เป็นมรดกของชาติโลกของโลกต่อไป 4. เป็นแหล่งดึงดูดนักท่องเที่ยว ก่อให้เกิดอาชีพหลากหลายมากขึ้นในท้องถิ่นมากขึ้น ให้เกิดรายได้เข้าท้องถิ่นและประเทศค่ะ มรดกความทรงจำแห่งโลกนะคะ จากการประกาศแหล่งมรดกโลกดังที่กล่าวมาแล้วนะคะ องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติยูเนสโกนะคะ ยังได้ดำเนินงานแผนการมรดกความทรงจำแห่งโลกนะคะ ซึ่งเป็นแผนงานที่องค์การยูเนสโกกำหนดให้มีขึ้น เมื่อวันที่ 22 มิถุนายน พศ 2535 โดยเชิญผู้เชี่ยวชาญด้านสารนิเทศจากองค์การภาครัฐและภาคเอกชน จากทั่วโลกมาประชุมนะคะ หารือร่วมกันแผนงานนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมอนุรักษ์และเผยแพร่มรดกความทรงจำที่เป็นเอกสารวัตถุ หรือข้อมูลข่าวสารต่างๆ ที่มีคุณค่าสูงในระดับชาติ ระดับภูมิภาคและระดับนานาชาติค่ะ ค่ะ คณะกรรมการแห่งชาตินะคะ ว่าด้วยแผนงานความทรงจำแห่งโลก ซึ่งได้ดำเนินการเสนอให้ยูเนสโกขึ้นทะเบียนมรดกความทรงจำของไทย เป็นมรดกความทรงจำแห่งโลก โดยมีดังนี้ค่ะ 1. ศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงมหาราช หรือศิลาจารึกสุโขทัยหลักที่ 1 2. ศิลาจารึกวัดเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรวิหาร หรือวัดโพนั่นเองค่ะ และ 3 คือ เอกสารสำคัญของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ ค่ะ เรามาดูที่ตั้งและความสำคัญของแหล่งมรดกโลกกันนะคะ 1 เลยบุโรพุทโธนะคะ ตั้งอยู่ทางภาคกลางของเกาะชวา อยู่ประเทศอินโดนีเซีย บนที่ราบใกล้กับแม่น้ำโปรโก สร้างขึ้นในพุทธศตวรรษที่ 34 ในสมัยราชวงศ์ไซเลน บุโรพุทโธเป็นศาสนสถานในพระพุทธศาสนานิกายมหายาน ใหญ่ที่สุดในโลกแห่งหนึ่ง สร้างขึ้นจากหินลาวานั่นเองค่ะ ปราลัมบานันนะคะ ตั้งอยู่ทางภาคกลางของเกาะชวา สร้างขึ้นในพุทธศตวรรษที่ 34 เป็นศาสนสถานในศาสนาพราหมณ์ฮินดู ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประกอบด้วยเทวาลัยขนาดใหญ่นะคะ 3 หลัง อุทิศถวายแด่เทพเจ้าในศาสนาพราหมณ์ฮินดู ได้แก่พระพรหม พระนารายณ์ และพระศิวะค่ะ เมืองฮอยอัน เป็นเมืองโบราณตั้งอยู่ริมฝั่งทะเลจีนใต้ ทางตอนกลางของประเทศเวียดนาม มีความสำคัญในฐานะที่เป็นเมืองท่าใหญ่ที่สุด แห่งหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และองค์การยูเนสโกได้ประกาศให้เมืองฮอยอันเป็นมรดกโลก เพราะเป็นตัวอย่างของเมืองท่าในช่วงพุทธศตวรรษที่ 20 ถึง 24 ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว โดยมีการผสมผสานสถาปัตยกรรมและศิลปะ ทั้งของท้องถิ่นและของต่างชาติเข้าด้วยกัน รวมทั้งมีการอนุรักษ์อาคารต่างๆ ภายในเมืองให้คงสภาพเดิมไว้เป็นอย่างดีค่ะ นครวัดตั้งอยู่ที่เมืองเสียมราฐ ในกัมพูชาสร้างขึ้นสมัยพระเจ้าสุริยวรมันที่ 2 พุทธศตวรรษที่ 16-17 เพื่อเป็นศาสนสถานในศาสนาพราหมณ์ฮินดู ลัทธิไวษณพานิกาย นครวัดเป็นปราสาทหินขนาดใหญ่ มีคูน้ำล้อมรอบตามแบบมหาสมุทร ล้อมรอบพระสุเมรุ ตัวปราสาทสูง 60 เมตร ยาว 100 เมตร กว้าง 80 เมตร มีปราสาท 5 หลัง ตั้งอยู่บนฐานสูงตามคติของศูนย์กลางจักรวาลค่ะ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย อดีตเคยเป็นราชธานีของอาณาจักรสุโขทัย ที่มีความเจริญรุ่งเรืองทั้งด้านการเมืองการปกครอง เศรษฐกิจ และสังคมมากกว่า 700 ปี ได้รับประกาศให้เป็นแหล่งมรดกโลกเมื่อพ.ศ. 2534 ร่วมกับอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย และอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร เหตุผลว่าเป็นตัวแทนหนึ่งผลงานชิ้นเอกที่จัดทำขึ้นด้วยการสร้างสรรค์อันชาญฉลาด และเป็นสิ่งยืนยันถึงหลักฐานทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะ ค่ะ อิทธิพลของอารยธรรมโบราณในดินแดนไทย ที่มีผลต่อพัฒนาการของไทยปัจจุบันนะคะ ก็คือศาสนา ศิลปกรรม การมีผู้นำ การปลูกข้าว ประเพณีและภาษานะคะ ค่ะ หลังจากที่นักเรียนดูวิดีโอจบแล้วนะคะ ให้นักเรียนสรุปใส่สมุด หรือใครไม่มีสมุดนะคะ ให้ทำใส่กระดาษรายงาน เขียนวันที่ เขียนสรุปหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 เรื่อง และเขียนชื่อให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ ใครที่ทำเสร็จแล้วอย่าเพิ่งส่งเข้าอัลบั้มนะคะ
ค่ะก็จบแล้วนะคะสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 ให้นักเรียนไปทำงานตามที่คุณครูได้สั่งไว้ในคลิป แล้วส่งในกลุ่ม Facebook ของเรานะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ